เราจะมาติดตามโครงการดีๆนะคะที่เป็นการฝึกทักษะให้กับเด็กพิการทางสายตา แล้วก็เด็กพิการซ้ำซ้อนกันบ้างวันนี้เราจะพาไปดูโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีค่ะ นอกจากจะเป็นการฝึกทักษะดนตรีคลาสสิกให้เด็กๆ จนสามารถตั้งเป็นวงขึ้นมาเลยนะคะชื่อว่าวงไทยบลายออเคสตราขึ้นมา
ครับ
ยังถือว่าให้โอกาสเด็กๆ ได้เติมความฝันในสิ่งที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อนสำหรับกิจกรรมดูหนังกลางแปลง
อ่า
น่าสนใจทีเดียวจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณ Kanlayawee W คล้ายหงส์ค่ะ
การได้สัมผัสม้วนฟิล์มก่อนเริ่มฉายหนังกลางแปลงคือความตื่นเต้นและประสบการณ์รูปแบบใหม่ของเด็กๆผู้พิการทางสายตากลุ่มนี้หลังเสร็จสิ้นภารกิจการฝึกซ้อมดนตรีประจำวันในโครงการดนตรีฝึกทักษะผู้พิการทางสายตาและพิการซ้ำซ้อนค่ายสุทธสิริโสภาจังหวัดนครราชสีมา เด็กๆหลายคนตื่นเต้นที่จะได้ดูหนังกลางแปลงเรื่องม.6/2 ห้องครูวารีและคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะสนุก
ดูเรื่องม.6/2ค่ะ
เราคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงคะ
สนุกค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหนังโบราณค่ะ
แล้วก่อนอันนี้เคยดูหนังเรื่องอะไรมา
เรื่องไทม์ไลน์ค่ะ เกี่ยวกับน้ำทะเลค่ะ
อืม
มันมีเนยด้วยครับมีเนยด้วย
นอกจากนี้เด็กๆยังได้สัมผัสกับเสียงและรสชาติของขนมที่ถูกจำลองให้เป็นเสมือนงานวัดขนาดเล็ก ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนครูอลงกตชูแก้วผู้อำนวยการกองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาที่ตั้งใจมามอบประสบการณ์ใหม่ให้กับเด็กๆ
เสียงว่าบรรยากาศในหนังช่วงเนี้ยเขาทำอะไรกันอยู่มีภาพอะไรบ้างเนี่ยซึ่งมันเป็นการส่งเสริมทักษะในการเรียนรู้นะจริงๆแล้วพวกเราเองเนี่ย
ครูวาลีพูดนะ
แรกๆเราก็งงว่า มาฉายหนังให้เด็กตาบอดดู แล้วเด็กตาบอดจะดูยังไงเขามองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่นี่ฮะคือบรรยากาศที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นการสร้าง การได้ใช้โสตสัมผัสทางด้านอื่นแทนครับ
ระหว่างที่หนังกำลังฉายเด็กๆต่างคอยฟังเสียงจากทั้งแผ่นฟิล์มและเสียงบรรยายของครูที่หลายครั้งการบรรยายนั้นก็ทำให้เด็กๆนั้นหัวเราะออกมาได้
เดินสวนครูวาลีออกไปครูวาลีมองตามครูใหญ่มองตามครูประจำชั้นมองตาม
ครูลงกฎชูแก้วนะคะถือเป็นบุคคลสำคัญของการฉายหนังกลางแปลงให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตาค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลาของการฉายหนังนะคะ
คนหนึ่งข้างหลังนั่งสูดยาดมอยู่เพื่อนที่ยกโทรศัพท์ให้เมื่อกี้เดินตาม
ครูลงกฎ
ตายออกไปนอกห้อง
ก็จะคอยเล่าว่าฉากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนอกเหนือจากบทสนทนาที่อยู่บนแผ่นฟิล์มค่ะเพื่อให้เด็กๆนั้นได้จินตนาการภาพตามรวมถึงมีอารมณ์ร่วมกับหนังที่กำลังฉายอยู่ค่ะ
กลับไปที่พระเอกนั่งอยู่ข้างขอบหน้าต่าง ครูวาลีมองมาที่นักเรียนทุกคน ทำเหมือนกับงงๆสงสัยอะไรสักอย่าง คิดอะไรในใจต่ายยืนโทรศัพท์อยู่ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งยืนเป็นเพื่อน โทรศัพท์อย่างใหญ่ หนวดมันยังยาว
ครูอลงกตเล่าว่าไม่เคยฝึกพากย์หนังมาก่อน แต่เพราะอยากช่วยให้เด็กๆมีประสบการณ์ดูหนังกลางแปลงเหมือนคนอื่นๆ จึงทดลองทำมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งเด็กๆก็สนุกสนานและมีความสุข แม้จะมองไม่เห็น แต่นี่ก็คือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับพวกเขา
มันก็มาจาก ที่เราคิดว่าเด็กๆเองก็อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับที่คนตาดีทำเหมือนกัน เคยนั่งคุยกันถึงเรื่องของเรื่องในทีวี เขาบอกว่าเขาอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันในทีวี เพราะว่า พิธีกรในทีวีไม่ได้เล่ามันมีแต่เสียงเพลง
หนังกลางแปลงอะไรเงี้ยครับมันเป็นยังไงก็ ตอนนี้ก็ได้สัมผัส สิ่งที่ สัมผัส วัตถุที่เขาเอามาฉายนะครับ ผมเพิ่งเคยจับครั้งแรกครับ มีเสียงเครื่องทำงานครับ มันเหมือนคนเขย่าน้ำแข็งเลยครับ ก็กินไปแล้วก็อร่อยครับ
ครูอลงกตยังบอกอีกว่าทุกวันนี้มีเด็กพิการทางสายตาไม่มากนัก ที่จะได้มีโอกาสสัมผัสกับหนังกลางแปลง หรือการเข้าถึงสื่อต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้จะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายในการสร้างจินตนาการ เสริมประสบการณ์ใหม่ๆในส่วนที่ขาดหายไป เพื่อไม่ให้พวกเขาต้องรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง เพราะเขาสามารถทำกิจกรรมและได้รับความเพลิดเพลินได้เหมือนบุคคลทั่วไป อนุวัฒน์แสงสวัสดิ์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ TNN24 รายงาน
เห็นไหมว่าแล้วเห็นไหมหนังโม้มันก็โกหกทั้งเรื่องแหละ
และในวันพรุ่งนี้